สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาเจอกันก็ยังมีฟุตบอลอาเซียนคัพหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนมาฝากกัน สาม คู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ จะเป็น อินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับ แล้วก็อีกลีกหนึ่งก็จะเป็นวีลีกของเวียดนาม เอาไปดูกันที่ สาม คู่แรกนะครับอาเซียนคัพนัดที่ สี่ กลุ่ม B เริ่มกันตั้งแต่คู่แรกก็จะคิกออฟกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็เป็นไลออนซิตี้จากสิงคโปร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนจากไทยนะครับ ไลออนซิตี้จากสิงคโปร์เนี่ยสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองมีอยู่สามแต้มนะครับผลงานพวกเขาก็คือบุกแพ้บอร์เนียว ศูนย์สาม นะครับแล้วก็มีบุกแพ้คองงานนานอยไป ศูนย์ต่อห้า แต่ว่าเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ไปได้ ห้า ประตูต่อสองนะครับ ก็ผลงานของไลออนซิตี้จริงๆไม่ขี้เหร่นะช่วงหลังเนี่ยใน เอ ซี แอล สอง เขาก็ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้วนะครับแล้วก็เคยชนะการท่าเรือซะด้วยนะครับส่วนในลีกก็จ่อคว้าแชมป์เช่นเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นทีมที่ตอนนี้กำลังผลงานดีเลยในสิงคโปร์นะครับเกมนี้จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะผู้รักษาประตูจะเป็นโมฮัมเหม็ดบินมาบูตนะครับแนวรับมีเซอร์จิโอคาโมนานะครับโทนี่ดัชโควิชไบเล่ไรท์นะครับเดียเนลตันฮันเวยแล้วก็ซองอูยองนะครับในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นบัฟรัมเซล่านะครับมิเกลปิเลส ฮามี่สยาฮินนะครับแม็กซิเม่เลนสเทเน่ส่วนหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นสวาอานัวนะครับส่วนหน้าทีมชาติสิงคโปร์ ส่วนทีมเยือนจากฝูงไทยลีกของเราครับบุรีรัมย์สามนัดชนะสองแพ้หนึ่งมีอยู่หกแต้มก็ผลงานก็คือบุกแพ้องฮานฮานอย หนึ่งสอง แต่นอกหลังจากนั้นนี่ยิงเละเทะครับเล่นในบ้านชนะคายา เจ็ดศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะบอร์เนียวจากอินโดนีเซียไป สี่ต่อศูนย์ เกมนี้ก็คาดว่าจะมาใน ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นชัดชัยบุตรพรหมก็อาจจะมีการสลับ rotation บ้างนะครับแนวรับจะเป็นดิจาโร่นะครับเคเดตดูกราวเจฟเฟอร์สันทาบีนัสนะครับมีตรงกลางก็จะเป็นพิธิวัฒน์มีธีรทรบุญมาทันนะครับศศลักษณ์ไหประโกนแล้วก็โกรันคาซิสรวมถึงลูคัสคริสปิมในขณะที่คู่หน้าเนี่ยจะเป็นสุภชัยใจเด็ดกับทางด้านของบิโซลี่ การพบกันคู่นี้เจอกันสองครั้งแต่ก็ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ก็นับอะไรไม่ได้ตอนนั้นเป็น เอ เอฟ ซี ครับนะครับในบ้านของไลออนซิตี้ไลออนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง ส่วนในบ้านของบุรีรัมย์บุรีรัมย์ชนะไป สองหนึ่ง ซึ่งก็นานมามากแล้วนะวันนี้น่าเสือครับเขาให้ทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์นะครับบุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปคือณเวลานี้นะตอนนี้เนี่ยคือหนึ่งประตูอาจจะเชียร์ฟรีหรือว่าเจ็บนิดหนึ่งนะครับผมก็ยังมองว่าบุรีรัมย์ศักยภาพเหนือกว่าแม้จะมีการปรับเปลี่ยนตัวแต่ว่าตัวผู้เล่นตัวจริงสำรองมันทดแทนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมชอบบุรีรัมย์นะผมว่าหนึ่งประตูมีแน่ๆนะลุ้นประตูที่สองแล้วกันนะครับอาคู่ถัดมา สิบเก้านาฬิกาบอร์เนียวครับจากอินโดนีเซียเปิดบ้านรับการมาเยือนของกายาจากฟิลิปปินส์ บอร์เนียวก็สามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนะครับมีสามแต้มต้องชนะในเกมนี้ถ้าต้องการลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับผลงานในสามนัดที่ผ่านมาก็มีเปิดบ้านชนะไลออนซิตี้ไป สามศูนย์ ออกไปเยือนอ่าไปเยือนเนี่ยก็แพ้กัวลาลัมเปอร์ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้อีกเกมหนึ่งก็คือแพ้บุรีรัมย์ไปศูนย์ประตูต่อสี่นะครับก็เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นนาดิโอ อากาวินาต้านะครับที่เหลือก็จะมีฟาจาฟาเทอรามานนะครับโรนัลโด คริสโตเฟอร์ เอนดูวาดูกิล่านะครับลีโอกันตาล่าส่วนมิดฟิลด์จะเป็นเฮนโดซินวันโตนะครับไคอิฮิโรเซปูฮิลี่มาเรโนเปโรต้านะครับสเตฟานโนลิลิพาลีส่วนหน้าเป้าจะเป็นเบอร์กินโยนะครับส่วนหน้าชาวบราซิล ก่อนเดี๋ยวมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับคาย่าทีมบ๊วยของกลุ่มจากฟิลิปปินส์เนี่ยสามนัดแพ้รวดนะครับยิงได้หนึ่งเสียไปถึงสิบประตูก็เสียเยอะที่สุดในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่ม A ก็ผลงานมีไปเยือนเนี่ยแพ้กัวลาลัมเปอร์ซิตี้ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไปเยือนแพ้บุรีรัมย์ ศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเล่นในบ้านก็แพ้คองคันฮานอยไป หนึ่งสอง เกมนี้คงจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับเน้นตั้งรับไว้ก่อนผู้รักษาประตูเป็นวาลิดบาลูนะครับ แนวรับจะมีอูดี้แมนซี่มาโก้คันซัมเบรนะครับไคสุยามาซากินะครับแล้วก็ฟิลอาบอเลล่าในขณะที่แผงมิดฟิลด์จะเป็นอากิโตะโซโตะซูโตะโคมากิเกลี่เลนะครับอิริกเอสโซเจซุสเมลิซ่าหน้าเป้าจะเป็นโจวินเบติชนะครับคู่นี้สถิติไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับวันนี้นะเสือเขาให้ เจ้าถิ่นบอร์เนียวนะครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปหนึ่งไม่พอนะสำหรับบอร์เนียวในเกมนี้นะครับแต่ผมดูแล้วกาย่านี่ก็ไม่มีทางเลือกนะ ก็คือมันริบหรี่เหลือเกินโอกาสที่เข้ารอบในขณะที่บอร์เนียวยังมีลุ้นเพราะฉะนั้นใส่เต็มสูบแน่ๆแล้วแพ้มาในเกมล่าสุดเกมนี้ต้องการเรียกความมั่นใจนะครับผมว่าเชียร์บอร์เนียวแล้วกันสองประตูน่าจะมีแน่นะครับลุ้น สามสี่ ไป อ่ะส่วนคู่ถัดมา ยี่สิบนาฬิกาจะเป็นกัวลาลัมเปอร์ซิตี้จากมาเลเซียเปิดบ้านรับการเยือนของคองฮันฮานอยนะครับกัวลาลัมเปอร์จากมาเลเนี่ยสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งถือว่าผลงานดีนะมีหกแต้มนะครับในบ้านก็มีชนะกาย่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีในบ้านชนะบอร์เนียว หนึ่งศูนย์ นะครับเกมเยือนก็ออกไปแพ้ไลออนซิตี้ ศูนย์สอง เกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอาซี่กานี่นะครับ แนวรับก็มีจีอันคาโลกอริฟูโก มีเคสมี่พอนะครับมิดฟิลด์ก็จะเป็นคามาอาซิซี่ ซาฟี่ยาย่านะครับไลอันแลมเบิร์ตเดแคลนแลมเบิร์ตจานาเซียคาคาลันพาติมานนะครับฮาคิมีรอสซี่ส่วนหน้าเป้าจะเป็นเปาโลลีดนะสำหรับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ส่วนทีมเยือนของฮานอยจากเวียดนามจากฝูงของกลุ่มนี้นะครับสามนัดชนะรวดมีเก้าแต้มเต็มเกมที่ เกมแรกที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือชนะบุรีรัมย์ สองหนึ่ง ในบ้านนะครับเกมถัดมาก็เปิดบ้านชนะไลออนไป ห้าต่อศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยก็บุกชนะกาย่าจากฟิลิปปินส์มาได้สองประตูหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สาม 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 หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฟิลิปเหงียนนะครับแนวรับจะเป็นดินทองทันฮูโกโกเมสแล้วก็ตวนดวงเกียมนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นวีเตานะครับ ส่วนทินบุยจาสันเพนเดนนะครับเลวันโดและลีโออาเชอร์นะครับพานวันดุส่วนหน้าเป้าจะเป็นอารันกาฟิเต้ศูนย์หน้าตัวเก่งชาวบราซิล คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยหน้าเสือให้องการนานอยบุกไปบังคับชนะนะหนึ่งประตูขึ้นไปคือเสมอไม่ได้ครับต้องชนะเท่านั้นนะสำหรับคองอันฮานอยผมดูว่ามันคู่ขี้สูสีนะคู่นี้กัวลาลัมเปอร์ซิตี้เองก็ไม่ได้ขี้เหร่ในการเล่นในบ้านถือว่าดีเลยนะครับผมมองว่าคู่นี้มีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงเพราะว่าคองอันฮานอยเนี่ยแค่บุกไปเสมอเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ารอบก็ค่อนข้างสูงแล้วนะผมว่าเกมนี้เจ้าบ้านเน้นสุดๆเลยกัวลาลัมเปอร์ซิตี้จะไม่แพ้ในเกมนี้ผมชอบเจ้าถิ่นนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับในสองลีกที่เหลือเนี่ยเราจะไปดูกันก็จะเป็น วีลีกของเวียดนามกับอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับ วีลีกของเวียดนามเตะกัน สิบแปดนาฬิกาก็เป็นซองลำเนืองอันนะครับทีมอันดับสิบสามเปิดบ้านรับการมาเยือนของบินเยืองนะครับทีมอันดับที่เจ็ด ซองลำเนืองอันรองบ๊วยสิบนัดเสมอหกแพ้สี่ยังไม่ชนะใครนะครับล่าสุดก็บุกแพ้ของอานานอยไปหนึ่งอาบุกเสมอนะครับของอานานอย หนึ่งหนึ่ง เกมในบ้านห้าเกมหลังเนี่ยเสมอสามแพ้ไปสองนะครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นเหงียนวันเวียดนะครับแนวรับก็จะมีหงวนวันฮุยทันดินฮวงนะครับเลอวันทันเซบาสเตียนลาซาโลนะครับมิดฟิลด์จะเป็นทันมังควง ลวงโจวานนะครับเบนจามินคูคู่นะครับควรตูดังส่วนหน้าเป้าจะเป็นซานเทียงดินในขณะที่ทีมเยือนบินเยืองนะครับสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่มีสิบสี่แต้มก็เป็นอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองล่าสุดเปิดบ้านชนะบินดินไป สองหนึ่ง ส่วนเกมเยือนพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นทานมินตรวนนะครับแนวรับมีกวงงอกไห่นะครับโงทุงควก ทุงฮุยทรานนะครับทรานดินควงส่วนมิดฟิลด์จะเป็นโอดิจอนอับดูลักมานอฟนะครับบุยวีเฮา โบมินโทรงนะครับเหงียนเวียดคองส่วนแนวรุกจะเป็นเหงียนเทียนลินนะครับศูนย์หน้าทีมชาติเวียดนามจับคู่กับจานะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลการพบกันคู่นี้ห้าเกมหลังเป็นซองลำเนืองอันชนะไปสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับล่าสุดก็เป็นซองลำเนืองอันที่เปิดบ้านชนะไป หนึ่งศูนย์ แต่วันนี้สถานการณ์ต่างกันนะครับทีมเยือนบินเยืองวันนี้น่าเสือให้ไปเป็นต่อเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะครับเป็นต่อเล็กน้อยแล้วก็ผลงานช่วงหลังใช้ได้เลยนะผมชอบทีมเยือนนะครับบินเยืองผมมองว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอเสมอก็เจ็บนิดเดียวนะครับอ่ะมาดูคู่ปิดท้ายครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะเป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับไฮเดราบัด ทีมอันดับสิบสามของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของจามเชดปูนะครับทีมอันดับสี่ไฮเดราบัดทีมบ๊วยสิบหกนัดชนะสองเสมอสี่แพ้สิบครับมีสิบแต้มไม่ชนะใครมาเก้าเกมติดนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเบงกาลูรู เอฟ ซี ไป หนึ่งศูนย์ เกมล่าสุดนี่รู้สึกจะอ่าใช่ครับเปิดบ้านเสมอเบงกาลูรู หนึ่งหนึ่ง นะครับในบ้านห้าเกมหลังเนี่ยเสมอสองแพ้สามวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้รักษาประตูเป็นอาติฟซิงนะครับมีมาโนสโมฮัมเหม็ดนะมีสเตฟานซาปิชนะครับลัมลันดาชุนก้าชุนก้านะครับแล้วก็เดวันดาโมกาคาเล่ส่วน หน้าเป้าในเกมนี้ของไฮเดรบัดเนี่ยจะเป็นอารันเปาลิสตาศูนย์หน้าชาวบราซิล มาดูทีมเยือนกันบ้างครับจามเชดปู สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มี ยี่สิบแปด แต้มไม่แพ้ใครมาแล้ว สี่ เกมติด แบ่งเป็นเสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะไปถึง สาม เกมเลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอโมฮัมบากันไป หนึ่งหนึ่ง เกมเยือน ห้า นัดพวกเขาไม่ดีนะชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นะครับแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอาบิโดโกเมสนะแนวรับมีมูฮัมเหม็ดอูเวียสสเตฟสตีเฟนอีเซ่นะครับพาทริกฮูดาฮารีนะครับนิเคลบาล่ามิดฟิลด์จะเป็นลาซาคิโควิชนะครับมีซันวาดัสโมฮัมเหม็ดซามานอิมรานข่านนะครับจาวีเฟอร์นันเดสส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยจะเป็นจอร์แดนเมอร์เล่ศูนย์หน้าชาวออสเตรเลียนะครับการพบกันห้าเกมหลังเป็นจามเชดปูชนะไปซะสี่ครับแพ้ไปหนึ่งล่าสุดก็เป็นจามเชดปูที่ชนะไป สองหนึ่ง คู่นี้ ทุกอย่างมันเป็นใจให้ทีมเยือนอย่างจามเชดปูไม่ว่าจะสถิติหรือผลงานที่ผ่านมาแต่ โอ้โหน่าเสือเกมนี้แปลกมากๆครับจามเชดปูเป็นต่อแค่เล็กน้อยเองเสมอเจ็บนิดนึงถือว่าแปลกมากนะกระแสค่อนข้างจะมาทางฝั่งเจ้าถิ่นไฮเดราบัดพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้มันแปลกเหลือเกินนะผมชอบไฮเดราบัดผมว่ามีสิทธิ์ยันเสมอได้ในเกมนี้คือไม่ชนะใครก็จริงแต่มันก็เสมอได้นะครับสำหรับไฮเดราบัดเพราะฉะนั้นเชียร์เจ้าถิ่นไปละกันนะครับอ่ะสรุปวันนี้นะครับ ห้าคู่เนี่ยสามคู่แรกเนี่ยอาเซียนคัพนะครับหรือว่าชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเนี่ยผมก็ชอบบุรีรัมย์นะคิดว่าหนึ่งประตูมีแน่บุกไปเยือนไลออนซิตี้เนี่ยลุ้นประตูที่สองนะครับส่วนบอร์เนียวในบ้านเนี่ยสองประตูเท่านั้นผมก็มองว่าคาย่านี่ก็ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับบอร์เนียวต้องเน้นสุดๆก็น่าจะมีถึงสองนะลุ้นสามแล้วกันส่วนคู่อีกคู่หนึ่งปิดท้ายของอาเซียนคัพเนี่ยก็จะเป็น คองกานานอยที่บุกไปเป็นต่อกัวลาลัมเปอร์นะครับผมมองว่าคู่นี้กัวลาลัมเปอร์ก็มีทีเด็ดในบ้านนะและอาจจะไม่แพ้ในเกมนี้นะอาจจะยังเสมอได้นะครับส่วนเวียดนามวีลีกเนี่ยเชียร์ไปที่ทีมเยือนบินเยืองแล้วกันครับผลงานช่วงหลังดีกว่าเป็นต่อเล็กน้อยเท่านั้นเองเสมอก็เจ็บนิดหนึ่งเช่นเดียวกับอินเดียครับไฮเดราบัดกับจามเชสปูจามเชสปูก็บุกไปเป็นต่อเล็กน้อยผมให้เชียร์เจ้าถิ่นนะไฮเดราบัดผมว่าเกมนี้จะไม่แพ้ด้วย มันแปลกเหลือเกินครับคู่นี้ผมชอบไฮเดราบัดละกันอันนี้คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะส่วนท่านไหนที่ต้องการรับแนวทางเพิ่มเติมหรือยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันและต้องการพูดคุยเรื่องฟุตบอลก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ ไลน์แอดของเราแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับแอดไทยสามสามครับ